โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
โอ้อยากทำงานก็อยากทำต้องไปนอนด้วยเดี๋ยวไม่ตื่น
แลนม่วง
พักผ่อนโอเคไหมครับ
ไปนอนดีกว่า งานทำตอนไหนก็ได้เว้ย ไหนอะเขาเก็บยังไงอะ
นี่ไง
พี่หยอกแลนนี้นะเดี๋ยวโดนตี
โอเคครับ
สนามบินล่างสนามบินล่างนะ สนามบินล่างแลนม่วง
ชุบว่า
จุ๊บเก่งนะ
ชุบพี่มั่งได้ไหม
ไม่ให้หรอก
ไปเช็คตรงริมทะเล
มาก
นี่ไงก็
เจอ
คิดถึงนะคะ
เจอแรดหน้าแล
คิดถึงพี่มากๆเลยรู้ไหม
พี่คิดถึงหนูครับขอจุ๊บได้ สองข้างเลย
เจอแรดหน้าแลน
อ่ะหันแก้มมาสิ
เรือก็เกิดแล้วนะ
หันแก้มมา
ปลา
ข้างหนึ่งครับ น่ารักจังเลย
แกฉันเจอแรดหน้าแลนด้วยอ่ะแรด มัน
ไม่มีนะครับไม่ครับไม่ใช่นะครับ
ด้านรีเจ็คกู
แฟนผมนะครับอันนี้
รอบสุดท้าย
ไม่มีก็เหนื่อยหน่อยนะคะ
แรดกอดกับคน
คนครับไม่ใช่แรดครับ ดูไงสวยขนาดนี้
จริงน่ารักขนาดนี้เนาะ
นี่น่ารักขนาดนี้เป็นของผมคนเดียวนะครับ คิดถึงหนูจังเลย
คนที่เลี้ยงแรดก็ดูเหมือนจะไม่เต็ม
พี่เหมือนกันค่ะ
เขาบอกพี่ไม่เต็มอะครับ
พี่ไม่เต็มพี่จีว่าพี่เมาเพื่อ
ฉันพูดในวอลหมายถึงคนเลี้ยงแรดในสวนสัตว์ของที่ฉันเปิดกับคิตตันมันเหมือนคนไม่เต็มเฉย
ไปนอนกันดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับที่รัก
สวัสดีค่ะ
ขออีกทีนะ
พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ
ครับ พรุ่งนี้เจอกันนะ
เจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบายเจอกันครับ จุ๊บว่า ไปแล้วครับ
ค่ะ คนก่อนหน้าไปนอนแล้วคนต่อไปเชิญค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะคนก่อนหน้าไปนอนแล้วนะคะ
คิดว่าไง
คนต่อไป
คิดว่าไงจิน
คนก่อนหน้าไปนอนแล้ว คนต่อไปเชิญค่ะ
ไอ้จิก็ทำให้ดูสิ ไอ้จิก็ทำให้ดูสิไหนคนต่อไปมาเลยไหนไหน จินว่าไงเกลเหมือนจะได้แค่พูดปะนี่จินก็ทำให้ดู
ม่วงแลน
มันไม่มี
ถูกปะ
ม่วงแลนม่วง
ไงมันยังไม่มี
อะไรนะ
หยุดขายยาใช่ไหม ลุกขึ้นมา
ใช่มันหยุดไงไอ้นั่นยายนั่นเขาไปแล้วน่ะ
จะเอาคิว
กูบอกแล้วว่า มันแรดหน้าแหละ
ทำไมแม่งชีวิตเราต้องมาทำงานเหนื่อยขนาดนั้นแล้วแม่งเป็นใครใช้กูทำงานงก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 เนี่ย จะไปนอน ไปนอนดีกว่า งาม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 โรงงานนรกเชิญพวกมึงอยู่ไปเถอะทำงานให้ตายนะ ไม่ต้องนอนหรอกชีวิตมึงอ่ะ ไปนอนดีกว่า
แก แรดพูดได้ด้วยอ่ะ
ว้าว
ใครจะไปน่ารักเขากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
เธอไหนเธอเติมเอสหรือเปล่า
นอนให้เด้อได้ทุกอย่าง ร้องเพลงให้ฟังเอาไหม เอาไหมคะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง เอาไหมเอาเพลงอะไร
คุยกับใครวะ
คุยกับดุนด้าไง
อ๋อเหรออ๋ออ๋อโอเคคุยอ่ะร้องเลยลูกร้องเลยร้องเลย
เอาเพลงอะไรคะ
ร้องเลยลูก
ว่าฟังเพลงอะไรเดี๋ยวน้องเดวร้องให้ฟังน้องเดวอารมณ์ดีอยู่
อ่า ได้หมดเลยจ้ะวิน่ารักจังว้าว
นะคะเอาเพลงอะไรดีคะ
ได้หมดเลยจ้ะ
อันน่าเอาเพลงอะไรขอใจได้เบอร์โทรไหม
ได้หมดเลยจ้ะ เอาได้ทุกเพลงเลยจ้ะ
แล้วได้รักไปแล้ว
เอาเพลงไม่แรดอยู่ยากแรดมากอยู่ได้
แรดแรดเหรอ
ผู้ชายส่วนใหญ่
เพลงอันนี้ไหม11แรด 11 รอโด
เปิดหมวกไหม เปิดหมวกไหมหารายได้
11 รอโดแรดนะ
เอ้ยจะด่าไอ้จินทำไมวะหึเกล ปกติของมันอยู่แล้วไอ้11รอดออะ
อีจินไปไหนแล้วมาฟังสิ
ไอ้จินมาฟังหลานกูร้องเพลงเดี๋ยวนี้เลย
ค่าจ้างกล่องตี10กล่องเนี่ย
เพลงนี้มอบให้พี่จินนะคะ มองมองทำไม มองมองทำไมของใจอะไรหรือเปล่า ฉันลืมหมดแล้วนี่ทุกเรื่องราวฉันฟังไว้ในป่าช้า
ว้าว ลูกไปแลนแดงแล้วนะฮัลโหล
อย่าคิดว่าฉันจะไม่สนใจ กับคนร้ายใจอย่างเธอ ก็ใจมันเจ็บมันเคยได้เจอ ก็เจอเป็นคงสอง งูพิษงูเห่า ที่เขาว่าร้าย
โอ้ ไปแลนมินแล้วนะ
แมงต้องชิดซ้ายเมื่อได้เจอจิน
จินหลานกูร้องเพลงให้มึงอะ
เสือสิงกระทิงป่าที่เคยได้เจอ ต้องหลีกทางให้จินใจมันสิเอ็ดล้อดอ
มันด่าตัวเองทำไมวะนะ
ต้องหลีกทางให้เธอดูมันสิเอ็ดล้อดอ มองมองทำไมมองมองทำไมของใจอะไรหรือเปล่า เธอเก็บแววตาที่มันร้อนเผาก็ใจมันเจ็บแล้วจำ งูผีงูเห่าที่เขาว่าร้าย เป็นดงชิดซ้ายเมื่อได้เจอจิน เสือสิงกระทิงป่าที่เคยได้เจอ ต้องหลีกทางให้จินจินมันสิเบ็ดล้อดอ ต้องหลีกทางให้เธอเธอมันสิเบลล้อดอ
ว้าวไฮโน้ต
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยพอที่สุดในโลกเลยแหละนางเกล
เป็นนาเดลโรพอไหมคุณย่า
ไม่เต็มทั้งย่าไม่เต็มทั้งหลานอีดอก
เพราะมากเลยล่ะ
คุณย่าจะบอกเพราะเลย
เออ เที่ยวพวกนี้หูเป็นอะไร
เออ ไปนอนดิ
หลานกูจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้
ไปนอนดีกว่า
ไปไหนเพิ่งนอน
ไปนอน ทำไมอ่ะคุณย่า
เพิ่งนอน
ทำไมอ่ะ
เลยรีบนอนไปไหน มึงทำอะไรกันอ่ะมึงมาฟังหลานกูมาเล่นกับหลานกูดิ หลานกูเหงา
ตัดตำรวจหน่อยดิแลนแดงอ่ะตัดตำรวจหน่อย
Stop Stop Please วินิตกัน
พวกชาวนา
หน่อย
เออ
ไปดีกว่าไปแล้วพี่คิดตันใช้แรงงาน
โอเคจ้ะ
ฝันดีค่ะคุณย่าฝันดีค่ะพี่จีนฝันดีนะคะเพื่อนๆทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
อ่า
ทำงานมือนะ
ไม่มีใครสนใจหรอกเป็นมดงานกันอยู่
ต้องนอน
ก็กูอยากได้ปืน
เมื่อกี้น้องเดวตีไปแล้ว6 ทีแตกหมดเลย
น้องเกลน่าจะมาเวจากให้พี่กิตตันก่อนเพราะพี่กิตตันจะได้การันตีแล้ว
ใช่เหรอ กี่ทีอ่ะอีกกี่ทีอ่ะ
ไปดีกว่า หนูได้ชิ้นส่วนปืนมาเท่าไหร่56เองเหรอ
น้อยจังหวะแม่งโดนไปตั้ง10,000